โจมิครับก็วันนี้ก็จะมาในคลิป ห้า ห้าอันดับในเกมทำลายโลกนะทุกคนมา อันดับ อันดับที่ห้าเลยนะทุกคนเนี่ยมันจะมีอาวุธให้เราเลือกนะทุกคนว่าจะเอาอาวุธแบบไหนวันนี้ผมจะมาจัดอันดับห้าอาวุธที่โหดเหี้ยโหดเหี้ยเลยนะทุกคนในเกมนี้นะทุกคนมา อะไรนะคือก็เป็นปลาหมึกยักษ์นะทุกคนนี่ เอาที่ห้านะทุกคน ปึ๊บมานี่เดี๋ยวดูกันเลยนะทุกคนนี่คือโลกธรรมดานะทุกคนมา นี่ก็ปลาหมึกนะทุกคนปลาหมึกยักษ์ เนี่ยนะตุ๊บ ทำลายคนโอ้ย อันแรกโอ้ใช้ได้แล้วนะทุกคน อันต่อไปนะก็คือหลุมดำนะทุกคนหลุมดำนะทุกคน อันดับที่สี่นะทุกคนหลุมดำนะทุกคนนี่นี่หลุมดำเป็นอาวุธที่น่าจะโหดอยู่ตัวนี้ โอ้โหโหดจัดเลย ดูดูนี่คือหลุมดำนะทุกคนนี่คือ โอ้โหหลุมดำใหญ่กว่าเยอะทุกคนมา เดี๋ยวอันดับต่อไปก็คือหนอนยักษ์นะทุกคนมาคือหนอน หนอนหนอนเข้ามาโลกมาเดี๋ยว มา เดินช้ามากใช่ไหม เออเดินช้าเกิน จุบจุบกินแล้วกินแล้ว นี่ โอ้โหใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะทะลุมาทางนี้นะ โอ้โห อยู่ไหนหรอ เข้าไปนี่แล้วอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ อุ้ยมันอยู่ข้างบนเช็ด มันกินแล้วทะลุเลยทุกคนมา อ๋อให้หนอนนี่มันแคบไปนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลูกมาดีกว่าอันดับต่อไปนะคือดวงจันทร์นะทุกคนอันดับที่สามนะทุกคนมา ก็ดวงจันทร์นะทุกคนมัน ก็รู้อยู่แล้วว่ามันโหดขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิป เนี่ยผมเดี๋ยวผมจะลองยิง นี่กับดวงจันทร์ กับก้อนใหญ่ไหม โอ้ยมันทำ โอ้ยมันทำพื้นที่กว้างมากทุกคน มาเดี๋ยวเราสักลูก สักลูกหนึ่งสักลูกสักลูก ปึ๊บเช็ด ผม มา อันดับท้ายนั่นคือปืนที่แรงโคตรโคตรเลยนะทุกคน อืมมาอันดับสองไปเร็ว มา นี่โลกไม่มีคนนะ เดี๋ยวผมจะให้ปืนอันอันนี้อันเดียวเลยทุกคน มันโคตรโหดจริงๆมันจะยิงนัดเดียวแตก มา ไปพลังโอ้ มาทุกคน เดี๋ยวโลกมันจะกลายเป็นสีส้มนะทุกคนนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม มัน มีดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นทุกคน โอ้ย แล้วแตกเลยเดี๋ยวแตกเลยนี่ไงแตกแล้ว ก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยทุกคนมาไปแล้ว